สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN สอง ค่ะรายการคุยกับหมอนะคะก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะที่เราจะเชิญคุณหมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพมานั่งพูดคุยให้ความรู้กันในทุกเรื่องราวของสุขภาพและก็โรคภัยไข้เจ็บค่ะแน่นอนว่าพบกันเป็นประจำนะคะกับหมอจุ้มจิ้มทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะและสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนั่นเองนะคะในตอนที่แล้วเนี่ยเราได้พูดคุยกับคุณหมอในเรื่องราวของ เรียกว่าเป็นปัญหาหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆสำหรับผู้สูงอายุนะคะนั่นก็คือปัญหาในเรื่องของการกลืนนั่นเองค่ะเพราะว่าคุณหมอบอกว่าปัญหาใหญ่สุดเลยคือถ้ากลืนไม่ได้กลืนลำบากแล้วเกิดการสำลักติดเชื้อในปอดก็อาจจะทำให้ถึงขั้นแบบโหรุนแรงนะคะติดเชื้อในกระแสลมกระแสเลือดหรือเสียชีวิตได้นะคะอย่างที่เราเห็นในคงในข่าวกันในเรื่องของการสำลักนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะวันนี้ค่ะอาจารย์บอกไว้คุณหมอได้บอกไว้นะคะไปแล้วว่าวิธีการที่จะช่วยบำบัดแล้วก็แก้ไขได้ก็คือในเรื่องของการเสริมสร้างนะคะในเรื่องของการกลืนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอ่าฟังดูดีนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยผู้ที่จะมาดูแลโดยตรงเลยนะคะก็เป็นนักกิจกรรมบำบัดนะคะหลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะนักกิจกรรมบำบัดฟังดูแล้วเอ๊ะมันคำว่ากิจกรรมเนี่ยมันดูเป็นอะไรที่บันเทิงนะกิจกรรมบันเทิงกิจกรรมบำบัดเนี่ยแล้วจริงๆแล้วคำว่ากิจกรรมบำบัดเนี่ยเป็นยังไงแล้วมาช่วยในเรื่องของการดูแลรักษาทางการแพทย์เนี่ยได้ยังไงบ้างนะคะวันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจาก นักกิจกรรมบำบัดนะคะประจำศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูสภากาชาดไทยนะคะขอต้อนรับค่ะอาจารย์วรณัฐอิ่มทองคำค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์ที่สละเวลามานะคะอาจารย์คะ
ค่ะ
คำว่านักกิจกรรมบำบัดเนี่ยด้วยความที่เราอยู่เป็นบุคลากรทางการแพทย์เราก็จะคุ้นแหละว่า เนี่ยกิจกรรมบำบัดเนี่ยต้องมาดูแลฟื้นฟูอ่ะเป็นฟื้นฟูสุขภาพคือเรื่องของสุขภาพเลยแต่ว่าบางคนอาจจะว่าเอ๊ะกิจกรรมบำบัดมันเหมือนกิจกรรมเข้าจังหวะกิจกรรมบันเทิงกิจกรรมอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยคงจะให้แนะนำนิดนึงค่ะ
อืม โอ้ ได้ค่ะสำหรับนักกิจนักกิจกรรมบำบัดนะคะก็คือจะดูแลส่งเสริมบำบัดฟื้นฟูนะคะในเรื่องของกิจวัตรประจำวันค่ะ
ค่ะ อ่า
อาจจะไม่ใช่กิจกรรมร้องเพลงเล่นดนตรีอะไรเนาะแต่เป็นกิจวัตรประจำวันหรือว่า
ค่ะ
occupation นะคะก็คือตั้งแต่ตื่นเช้าเลยเราทำอะไรบ้างเนาะล้างหน้าแปรงฟันกินข้าวอาบน้ำแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นเรื่องทั่วไปเลยของบุคคลทั่วไปที่จะ
ค่ะ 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 ค่ะ
มามาฝึกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ นั่นแปลว่ามันเป็นสิ่งที่เราทุกคนที่ทำอยู่แล้วเป็นกิจวัตรประจำวัน
ใช
ซึ่งเราทุกคนทำได้เป็นเบสิกว่าเราต้องทำได้แต่ณวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเราที่ทำให้เราทำสิ่งเหล่านี้ไม่เองไม่ได้
่
นักกิจกรรมบำบัดจะเป็นผู้ที่จะมาช่วยให้ทำกิจกรรมเหล่านี้ได้ด้วยตัวเอง ก็คือเหมือนกับถ้าทำไม่ได้คุณภาพชีวิตมันเสียไปถูกต้องใช่ไหม่คะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำได้ก็คือเหมือนปรับให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น
ใช ค่ะ ถูกต้อง
โอเค บางทีบางอย่างอาจจะไม่ได้กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ หรืออุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้น แต่ว่านักกิจกรรมบำบัดก็จะมาช่วยฟื้นฟูตรงนี้ อย่างเช่นในวันที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องของการกลืนนั่นเอง ซึ่งคุณหมอบอกแล้วว่าปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของอายุ
ใช่ค่ะ
และความเสื่อม อันนี้เราก็ต้องยอมรับอายุและความเสื่อมนั่นเอง กล้ามนงกล้ามเนื้อมันก็หายไป กล้ามเนื้อหาย มวลกล้ามเนื้อหายไม่ใช่เฉพาะแขนขานะคุณผู้ชมค่ะ กล้ามเนื้อการกลืนก็หายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้แกล้ง ท่านมีปัญหาจริงๆ ใช่ไหมคะ ในเรื่องของการกลืนนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนักกิจกรรมบำบัดเนี่ยจะต้องเข้ามาดูแลตั้งแต่สเต็ปไหนยังไงบ้างคะ
ของอ่าสมมติเวลาแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูประเมินมาแล้วเนาะนะคะเราเราก็จะอาจจะมาประเมินซ้ำอีกทีนะคะเพื่อดูว่าคนไข้เนี่ยมีปัญหาทางด้านการกลืนด้านไหนเช่นอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่ง่ายๆเลยคือกลืนน้ำลายนะคะดูว่าสามารถกลืนน้ำลายลงไปได้เองไหมกลืนได้หมดไหมหรือกลืนแล้วสำลักไหมค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
step ต่อไปก็อาจจะมาประเมินเรื่องของการน้ำนะคะว่าสามารถเนี่ยสามารถทานน้ำได้
อืม
อ่าแบบ กี่ซีซีขึ้นไปอาจจะทีละน้อยห้าซีซีสิบซีซีสิบห้าซีซีนะคะถ้าถ้าเกิดสามารถทานเองได้ปุ๊บโดยไม่สำลักเลยก็คือปลอดภัยเนาะแต่ถ้าเกิดืว่าเริ่มทานแบบช้อนชาหนึ่งห้าซีซีแล้วแบบสำลักไอปุ๊บเราอาจต้องมาประเมินดูอีกทีนึงว่าไอเนี่ยเพราะเหตุใด
ค่ะ อ ม ค่ะ อ
นะคะแล้วก็นอกเหนือจากน้ำเราจะดูเรื่องของอาหารด้วยนะคะถ้าเกิดคนไข้เนี่ยสามารถทานอาหารระดับใดได้เราอาจจะเริ่ม
ื ม ค่ะ
step จากอาหารระดับที่เคี้ยวง่ายๆก่อนนะคะเป็นอาหารบดอาหารนิ่มอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะค่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
step ขึ้นมาว่าเป็นเริ่มที่จะแบบ อ่อนขึ้นมาแต่เริ่มเคี้ยวได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะเป็นอาหารถ้าเกิดคนไข้สามารถทานได้ก็คือจะปรับขึ้นไปเป็นอาหารธรรมดาที่เราทานกันอยู่ทุกวันนี้ได้ค่ะ
อืม อืม นะคะ ก็คือประเมิน เอ่อ เรียกว่าประเมินความรุนแรงของการเกิดความเสื่อมในเรื่องของการกลืนเนี่ย
ใช่
ปัญหาของการกลืนเนี่ยว่าเป็นอยู่ในระดับไหนนะคะ ซึ่งเริ่มจากสมมติว่าถ้าเป็นระดับแรกๆ อ่า อ๋อ ดู ดู ดูประเมินเสร็จปุ๊บแล้วก็ดูรักษาด้วยใช่ไหมคะฟื้นฟูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือคือนอกเหนือจากว่าประเมินว่าทานได้ระดับไหนเนี่ยแล้วเนี่ยค่ะเราก็อาจจะมาดูว่าเอ๊ะที่คนไข้กลืนไม่ได้หรือว่ายังไออยู่อะค่ะมันมาจากสาเหตุอะไรอะไรเงี้ยค่ะบางทีอาจจะกลืนไม่ได้เพราะว่าอาจจะเกิดในช่วงของอ่า
อ่า
ลำดับคอหอยที่คุณที่คุณหมอได้แจ้งไปเทปที่แล้วเนาะก็คือเราเราอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
หาท่าออกกำลังอย่างเงี้ยค่ะเพื่อมาฟื้นฟูให้ตรงกล้ามเนื้อคอหอยเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นแล้วสามารถกลืนอาหารลงไปได้ดีขึ้นค่ะ
อืม อ่า นั่นก็คือวางแผนว่าจะอะไรที่จะช่วยฟื้นฟูในตำแหน่งนั้นๆได้
ใช่
เพราะว่าแต่คุณหมอบอกแล้วว่าสาเหตุก็มีมีหลากหลายอย่าง อ่า ทีนี้เริ่มแต่ละอันเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
เริ่มจากปัญหาตรงไหนก่อนดีคะ
อาจจะดูในเรื่องปัญหาตั้งแต่ step แรกเลยเนาะเรื่องของการกลืนแล้วคือเรื่องของช่องปากค่ะอาจจะดูว่าคนไข้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สามารถแบบมีมีฟันครบไหมฟันเพียงพอไหม หรือว่าถ้าถ้าถ้าฟันไม่พอแล้วฟันปลอมเขาเนี่ยสามารถฟังก์ชันกับปากเขาด้วยไหมอะไรเงี้ยค่ะอาจจะดูเรื่องของขั้นต้นเลยว่าสามารถเคี้ยวอาหารได้ประมาณไหน
ค่ะ ค่ะ
เนาะนะคะ step ต่อไปนะคะก็อาจจะดูในเรื่องของอ่าเรื่องของการกลืนอย่างที่บอกกลืนกลืนน้ำลายสามารถกลืนลงไปอึกเลยไหมหรือยากขนาดไหนหรือกลืนแล้วไอไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
นะคะ
แล้วก็ต่อไปเรื่องก็ก็พอกลืนลงไปปุ๊บมีมีการสำลักหรือท้นออกมาไหมอะค่ะจากหลอดอาหารมันขึ้นไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องอาจจะต้องมาประเมินดูกันอีกทีนึงค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ที่เจอบ่อยล่ะคะ ปัญหาตรงตำแหน่งไหนที่เจอบ่อยที่สุด
อืม ที่ที่เจอบ่อยๆถ้าในในสำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเนาะหรือว่าสโตรกเงี้ยค่ะก็อาจจะเจอในเรื่องของตั้งแต่ฟังก์ชันแรกเลยก็คือพอพอเวลาคนไข้เราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนาะอ่าตรงร่างกายครึ่งซีกเนี่ยมันก็จะอ่อนแรงลงไปอะค่ะก็คืออ่าที่ที่ทำงานได้ดีทั้งสองข้างมันอาจจะอ่อนมันมันวีคลงไปเนาะทำให้การกลืนเนี่ยมันยากลำบากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะหลักๆก็อาจจะเป็นเรื่องของคอหอยที่แบบกลืนไม่ลงรู้สึกว่ากลืนไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วทำให้แบบมีอาการหรือบางหรือบางท่านก็คือมันอาจจะท้นออกมาไปออกไปเข้าที่หลอดลมได้เหมือนที่คุณหมอแจ้งไว้ว่ามันอาจจะเกิดการสำลักเงียบได้นั่นแหละค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ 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 อืม อืม นะคะก็คือเราจะดูแลตรงนี้แล้วก็วางแผนในเรื่องของของการจัดการให้นะคะ
อืม
ก่อนที่จะเข้าไปถึงวันนี้มีท่าอะไรมาฝากด้วย
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงท่าตรงนั้นเนี่ยขออนุญาตถามวิธีถามวิธีป้องกันก่อนเลยดีกว่าสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังอาจจะแบบอยู่ที่บ้านอยู่ยังยังสองจิตสองใจว่าเอ๊ะคุณพ่อเป็นไม่เป็นหรือยังไงแต่เราว่าป้องกันไว้ก่อนดีกว่าวิธีการป้องกันให้ผู้สูงอายุไม่ไม่สำลักหรือว่ากลืนไม่มีปัญหาเรื่องการกลืนนี้ทำยังไงบ้างคะ
อ่า อืม อ่า อ่าระดับแรกเลยนะคะเรื่องของท่าทางก่อนเลยหนึ่ง
ท่าทาง
ต้องนั่งตัวตรงค่ะ
นั่งตัวตรงค่ะ
อ่าเราจะไม่แบบนอนกินหรือว่าแบบไหลตัวทานอยู่บนโซฟาเงี้ยไม่ได้เลย
อ๋อ ชอบงอมากเลยตัวเองเนี่ยตอนสามีตบไหล่ตลอดอ้าวยืดยืดยืด
ไม่ได้เลย <chuckles> ใช่ก็คืออันดับแรกคือต้องตั้งตัวให้ตรงก่อนค่ะ position จัด
ค่ะ
position ก่อนเนาะเพราะว่า
อ่า
ตัวหลอดอาหารหลอดลมไอ้ตรงหลอดอาหารมันจะได้ไหลลงไปที่กระเพาะอาหารได้อย่างตรงๆ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็สองก็คืออ่าในเรื่องของการรับประทานเนาะในเรื่องของการทานอาหารไม่ควรแบบตักคำใหญ่ๆไม่ควรเลยนะคะแล้วก็ทานช้าๆค่ะค่อยๆเคี้ยวแล้วก็กลืนลงไป
เอาไม่ควรตักคำใหญ่เหรอคะ อ๋อ ค่อยๆเคี้ยว
ใช
ที่เขาจะมีแบบจำนวนคำไหมคะเหมือนเคยอ่านหนังสือมาเขาจะต้องบอกมีนับคำด้วย
่ อ๋อ อาใช่แต่เหมือนจะจะประมาณสักสามสิบครั้งแล้วค่อยกลืนลงไปประมาณนี้ค่ะซึ่งซึ่งปกติเราทุกคนอาจจะไม่ได้
โอ้ ประมาณสามสิบเท่าไหร่คะสามสิบใช่ไหมคะมีคนสามคำนะคะงับงับงับ
ใช่ จริง <chuckles> ใช่
ลืนกลืนลงไปเลย
บางทีก็แบบรีบแล้วลงไปเลยก็ม
อ่าโดยเฉพาะเวลาไปีกินหมูกระทะที่เป็นแบบ <laughs> บุฟเฟ่
อา บุฟเฟต์อาจจะต้องทำเวลา
ทำเวลาไม่ได้ไม่ควร
ไม่ควรไม่ควรเลยค่ะ
อ่ะต้องประมาณสามสิบ
ใช่ประมาณสามสิบถึงห้าสิบครั้งคือเคี้ยวให้ละเอียดที่สุด
นับไปสามสิบ อ่ะ ขอให้ช้ายิ่งสูงอายุคุณพ่อคุณแม่บอกเลยว่าให้ให้ช้าที่สุดนะแล้วมีอะไรคะ
ใช่ ใช่แล้วก็เรื่องของการทานน้ำค่ะไม่ควรที่จะแบบรีบกระดกดื่มเร็วๆอย่างเงี้ยไม่ควรเลยก็คืออาจจะปรับเป็นการค่อยๆจิบทีละนิดหรือใช้เป็นหลอดในการ
อืม อ๋อ ค่ะ อา
ดูดน้ำแทน
กำลังจะถามเลยว่า อ้าว ตกลงคุณผู้ ผู้สูงอายุนี่ควรจะเป็นแบบหลอดหรือแบบจิบดีกว่ากัน
แต่จริงๆหลักๆคือน่าจะเป็นการหลอดดูดเนี่ยน่าจะดีมากกว่าแต่อาจจะใช้เป็นหลอดที่ไม่ได้ปริมาณใหญ่มากค่ะเป็นหลอดเล็กนิดนึงแล้วก็ค่อยๆดูดไปแล้วก็กลืนทีละคำ
อ๋อ ค่ะ อา คือหลอดธรรมดาไม่ต้องเป็นหลอดชานมไข่มุก อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ไวเกิน
ไม่ต้องไม่ต้องอันนั้นจะแบบไวเกินก็คือจะเสี่ยงสำลักเหมือนกันถ้าใช้หลอดชานมไข่มุก
อานะคะ ก็คือ
ค่ะ
เอ่อ ก็คือใช้หลอดในเรื่องของการจิบน้ำ มีอะไรอีก อะไรอีกไหมคะ?
ใช่ แล้วก็อ่าหลักๆเลยก็คือไม่ควรพูดคุยนะคะหรือว่าดูโทรทัศน์ไปด้วยขณะทาน
อื ม อ้าว เหรอคะ?
ใช่แต่ว่าทุกวันนี้ทุกเราทุกคนบางทีทานอาหารเนาะจะชอบแบบเปิดยูทูบแล้วก็ทานไปซึ่งไม่ควรเลยเพราะว่ามันจะทำให้เราเหมือนขาดช่วงความสนใจอะค่ะขาดสมาธิไปปุ๊บ
ค่ะ ถูก ค่ะ อื ม
ปุ๊บจะทำให้แบบลืมกลืนหรืออะไรมันอาจจะสำลักลงไปที่หลอดลมได้ก็ทำให้เราสำลักออกมาได้ค่ะ
อืม ใช่
ไม่ควรเลย <chuckles> อามันเพลิน
นะคะ ก็จะเพลินอะเนาะ อันที่จะคิดว่าจะต้องจะช้า ๆ ก็อาจจะลืม เพราะว่า
ใช่
กำลังตื่นเต้นในหนังมันฮึดซัด
ใช่กำลัง
ๆ ก็จะ เออ จะ
อา
เผลอกลืนแบบ หรือ หรือบางทีมีอะไรเข้าตกใจโผล่ออกมา ก็ทำให้เราอาจจะสำลัก
อา ใช่ค่ะก็กันไว้ก็คือทานให้เสร็จแล้วค่อยไปดูอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะนะคะแล้วก็อีกข้อหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของอ่าไม่ไม่ไม่ควรเงยหน้าค่ะขนาดแบบทานอาหาร
อ๋อ อืม อ๋อ
ใช่เพราะบางทีเหมือนเวลาคนทั่วไปส่วนใหญ่เวลาทานยาอะไรอย่างเงี้ยเราชอบแบบเงยแล้วกลืนจริงๆไม่ควรไม่ควรเลยค่ะ
ใช่ๆ อ้าว โอ้ เหรอคะ?
แต่ยิ่งเป็นผู้สูงอายุอะค่ะมันจะจะทำให้แบบน้ำเนี่ยมันไหลลงไปไวกว่าไวกว่าปกติทำให้เกิดอาการเสี่ยงในการสำลักได้
อ้อ อ๋อ
จริงจริงๆถ้าหลักๆก็คือควรที่จะทานแบบหน้าประมาณประมาณปกติเนี่ยเนาะแล้วก็
ค่ะ
อาจจะก้มหน้าเล็กน้อยแล้วก็กลืน
ก้มหน้าเล็กน้อยแล้วกลืน
ใช
ใช่ เมื่อ
่
เมื่อ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วคุณหมอได้ ได้ ไม่ใช่ เมื่อตอนที่แล้วคุณหมอได้บอกอยู่เหมือนกัน่นะคะว่า
ใช
ว่า ฮะ ถ้าเกิดใครกลืนลำบากให้ก้มกลืน แต่ว่าไม่คิดว่าจริง
ใช่
ๆ แล้วไม่ควรหงายด้วย
ไม่ควรค่ะไม่ควร
เพราะว่าเอาจริง ๆ เหมือนเป็นภาพจำ เหมือนเขาโยนลงคอแล้วเวลากินน้ำก็อา
ใช่
อย่างงี้ลงคุณผู้ชมขา
อืม
ข้อมูลอันนี้ล่าสุดอันนี้ก็ถือว่าอัปเดตของเราเหมือนกันก็คือ
อืม
เราไม่ควรกินยาหรือกลืนด้วยท่าที่แหงนคอ ถึงแม้ว่า อุ๊ย ก้อนใหญ่จังเคี้ยว ๆ แล้วกลืนไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะก็คือจริงๆก้มแล้วก็กลืนกึ๊บลงไปอย่างเงี้ย
ห้ามเด็ดขาด กลายเป็นต้องก้มแล้วค่อยกลืนจะดีกว่า
ใช่ ค่ะมันก็จะค่อนข้างเรียกเรียกว่าปลอดภัยกว่าแล้วกันเนาะค่ะ
อืม อันนี้ก็คือเรื่องของการป้องกันใน ในส่วนของท่าทางหรือการ การกินนะคะ ทีนี้มาดูชนิดของอาหารที่จะเหมาะกับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า
อา
แล้วจะมาทำให้ท่านไม่มีปัญหาการกลืน
จริงๆอะทานอาหารทั่วไปได้เลยค่ะแต่อาจจะเลี่ยงในอาหารที่เป็นอาหารรสจัดอาแบบเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอาหารที่เป็นของมันของทอดเงี้ยมันจะทำให้ผู้สูงอายุกระตุ้นมันเขาเรียกว่าเวลาเราทานเองบางทีเรายังไอเลยเนาะแบบเวลาทานน้ำมันหรือของทอดๆอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบเลี่ยงนิดหนึ่งหรือว่าแบบทานในวันที่น้อยๆอะค่ะจริงๆแล้วถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเลยจะดีเสียกว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ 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 อืม ถ้าเลี่ยงได้ก็ดีดีกว่านะคะ แต่อันนี้ก็เข้าใจในมุมของคุณลูกนะคะว่าการเคลียร์กับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นอะไรที่ยากที่สุด
ใช่ค่ะ อืม อาจจะ
เพราะฉะนั้นตัดเอา YouTube คลิปของรายการคุยกับหมอของเรานะคะ เอาไปให้ คุณพ่อคุณแม่ฟังว่าอย่าทานแบบนี้แบบนี้อ่าไม่งั้นมันจะอันต่รายต่อต่อท่านได้
ใช ใช่ค่ะมันจะ
อันนี้คือประเภทอาหาร
ใช่ค่ะ
มีอีกไหมคะ
มีอีกค่ะ ก็คือในเรื่องของ อ่า ไม่ ไม่ควรรับประทานอาหารแบบหลากหลายชนิด เขาเรียกว่าอะไร หลากหลาย อ่า ทั้งของแข็งของเหลวปนกัน เช่นเวลาทานก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
อ้าว
เราอาจจะ เรา คือปกติเวลาเราทานเนาะ เราอาจจะแบบเส้นแล้วน้ำเราซดพร้อมกันบางทีอะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะเหมือนแบบลืมแบบ เขาเรียกว่าอะไร น้ำมันลงไปก่อนเรายังเคี้ยวไม่หมด
อ๋อ
บางทีเรา เนี่ยมันทำให้เราเสี่ยงสำลักได้
อ้าวอันนี้ดีมีประโยชน์นะเพราะว่าเราก็กำลังจะก้าวเข้าสู่ผู้สูงอายุแล้วเหมือน่กัน
อืม ใช ค่ะ
เพราะเราก็เป็นคนที่ชอบกินเส้นเราเอามาใส่ก็คือตักน้ำใส่ช้อนปุ๊บแล้วก็เอาเส้นมาวางแล้วกินพร้อมกันจริงต้องแยกกินอ๋อ
อืม อา จริงๆจริงๆไม่ควรจริงๆควรจะแบบแยกทานเส้น หรือทานลูกชิ้นให้หมดก่อน แล้วเราค่อยซดน้ำซุปเงี้ยลงไป
ก็คือเป็นคำๆไปไม่ใช่ว่าต้องกินให้หมดชามก่อนนะคือกินเส้นเส้นกลืนให้เรียบร้อยแล้วค่อยซดน้ำอ๋อ
ใช่ควรเป็นคำๆอากลืน ใช่ค่ะ มันก็จะช่วยแบบลด ลดความเสี่ยงในเรื่องของที่เราจะแบบสำลัก
อ่า
อาหารคำนี้ได้อืม
ทำผิดคือไม่ได้ทำผิดหรอกตอนวัยตอนที่ยังมีสุขภาพที่ดีอยู่ก็อาจจะได้แต่ว่าพอเราเริ่ม่
ใช เพราะ
อายุเมื่อขึ้นเราต้องฝึก
ใช่
เราต้องฝึกให้ได้อ่า
ค่ะต้องฝึกค่ะ
ค่ะมีอีกไหมคะ
แล้วก็ อ่า ใน ในผู้สูงอายุบางรายอะค่ะ ที่เกิดแบบ เรียกว่าอะไร อ่า สำลักน้ำบ่อยๆ อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
บางทีเหมือนเวลาน้ำเนี่ยมันค่อนข้างจะเหลวเนาะ บางที อ่า ในเรื่องของกล้ามเนื้อคอหอย หรืออะไรภายในช่องปากค่ะ ถ้ามันไหลลงเร็วเกินไป ถ้าเราทานน้ำแบบปกติเนาะ ไหลเร็วปุ๊บ มันก็จะทำให้เราเสี่ยงในเรื่องของการสำลักได้ง่ายขึ้น เราอาจจะหาเป็นตัวผงที่
ค่ะ
อ่า เป็นตัวสารให้ความหนืดเพิ่มต้นขึ้นน่ะค่ะ
อ่า
ก็คือใส่ ใส่ไปให้ ให้ตัวน้ำธรรมดาเนี่ย อ่า มีความหนืดมากขึ้น
อ
เงี้ยค่ะ อาจจะมา
ืม
ไอ้ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งผงตัวเนี้ยค่ะ ก็จะสามารถแบบชงในเรื่องของใส่ ใส่อาหารได้ทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบน้ำเปล่าที่เรา ที่เราทานกัน หรืออาหารที่เป็นซุปอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทำให้มันข้นขึ้นได้
อ่า
เพื่อที่จะ ทำให้เราเนี่ย อ่า เสี่ยงในการสำลักน้ำเนี่ยน้อยลงได้
อืม
ค่ะ แต่ว่าไอ้ตรง ไอ้ตรงสารความหนืดเนี้ยค่ะ ก็อาจจะ จริง จริงๆไม่ได้แนะนำให้แบบประชาชนทั่วไปไปซื้อกันเองเนาะจริงๆอะถ้าเกิดรู้สึกว่าเริ่มมีอาการแบบว่าสำลักน้ำบ่อยๆอะค่ะ
ค่ะค่ะ
เหมือนวันที่คุณหมอแจ้งในเทปที่แล้วเนาะก็แนะนำว่าให้ไปพาไปตรวจกับแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูกันดีกว่า
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทางนักกิจกรรมบำบัดก็อาจจะมาแนะนำว่าอ่า จริงๆแล้วควรที่จะเพิ่มความหนืดระดับไหนที่จะเหมาะสมใช่มันไม่ได้แบบว่าจะใส่แบบ
อ๋อมันมีระดับ อื ม
สองสาม ช้อนเป็น เป็นปริมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
มันจะมีระดับว่า อ่า คนนี้สามารถทานได้หนืดเท่านี้หรือหนืดต้องหนืดมากกว่านี้ถึงจะปลอดภัยในการที่จะกลืนลงไป
อ๋อ เพราะว่าพอตอนแรกที่อาจารย์บอกเนี่ยเรายังนึกภาพว่าอ๋อแสดงว่าถ้าสูงอายุมากเนี่ยจะกินเป็นน้ำใสๆเหลวๆอาจจะมีความเสี่ยงอย่างคิดว่างั้นทำมันแบบกระเพาะปลาหรือเป็นซุปจีนๆที่มันจะเป็นข้นๆจะดีกว่าไหมแต่ก็ไม่ได้ไม่แน่
อื ม ใช่ แต่ก็ไม่แน่ค่ะว่า คือ คืออาจจะไม่ได้เหมาะกับแต่ละคนแต่ละโรคไปค่ะ
อืม กับแต่ละคนอืม
ซึ่งจริงๆต้องมาประตรวจประเมินแล้วก็มาวางแผนการรักษากันก่อนจะดีกว่าค่ะ
อืมนะคะซึ่งอันนี้อันนี้อันนี้ก็ แล้วต้องให้ต้องให้คุณหมอประเมินนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ฟังไปฟังไปแล้วไม่ไม่ใช่คิดตามเหมือนที่จุ๊มจิ้มทำไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ก็คือเอาเท่าที่ถนัดบางคนถนัดกินกินเหลวเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่มีก็โอเคแต่ถ้าเหลวแล้วมีปัญหาอันเนี้ยค่อยมาพามาหาคุณหมอ
ใช่ค่ะ
อาจจะต้องเพิ่มความหนืด
ใช่ค่ะจะแบบเพิ่มความเหนืดเพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการสำลักในตัวของเหลวเนี่ยให้มากขึ้น
อืม อ่าอันนี้ก็คือเรื่องของอาหารหมดแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ หมดแล้วค่ะ
ที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุเพื่อในการในการลด ลดปัญหาเรื่องของการกลืนนะเพื่อการเหมาะสมอ่ะมาถึง
ใช่ ใช่ค่ะ
การฟื้นฟูถ้าเกิดพอมีปัญหาแล้วจะฟื้นฟูอะไรบ้างอ่ะเริ่มจากมีปัญหาอะไรฟื้นฟูยังไงบ้างดีคะ
อืม อาถ้าเกิดเรามีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อบริเวณปากเนาะนะคะแบบอาจจะเหมือนแบบเอ่อเริ่มรู้สึกว่ามันมันอ่อนแรงหรือมันหุบเองเขาเรียกว่าอะไรมันมันกางได้ไม่มากพออาหรือว่าแบบรู้สึกว่ามันแบบปิดปากแล้วมันเหมือนมันมันอาจจะปิดไม่สนิทอะไรเงี้ยค่ะเราอาจจะต้องหาท่าออกกำลังกายที่จะมาช่วยนะคะเดี๋ยววันนี้ออมเอามาฝากสามท่านะคะ
ค่ะ อืม อ่า อืม นะคะอันนี้เริ่มต้นเริ่มต้นสำหรับอาการเริ่มต้นที่มีปัญหาถ้าคุณหมอบอกว่าเออมีปัญหานี้เกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้อในช่องปากแล้วนะอันที่ต้องมาทำมาทำอย่างนี้
ใช่ๆ อืม ใช่ค่ะ
อะไรบ้างคะ
อ่าท่าท่าที่หนึ่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอทำพร้อมกันเลยไหมคะ <laughs> โอเคท่าแรกนะคะก็คืออ่ะพูดตามกันว่าอา
ท่าที่หนึ่ง ทำพร้อมกันได้เลยค่ะ
อ
R
ู
U
อี
E
อาพูดอย่างเงี้ยค่ะซ้ำสักสิบครั้งอา
R
คุณหมอลองทำพร้อมกันอา
U R
อู
U
อี
E R
อ่าอีกสักสองครั้งอา
R U E
อู อีใช่ประมาณนี้เนาะสักสิบครั้งแล้วก็เราอาทำสักประมาณสามรอบต่อวันก็ได้หรือจะแบบออกกำลังก่อนที่จะรับประทานอาหารก็ได้ค่ะ
สิบ อ่าสิบครั้งต่อต่อหนึ่งเซตแล้วก็เซตหนึ่ง
ใช่ ใช่ ก็
สามสาม
ทำสามเซตต่อวัน
ก็คือสามสิบครั้งต่อวันอื
ใช่ประมาณนี้ค่ะจะได้แบบอาจจะไม่เหนื่อยมากเกินไป
ม ไม่ยากนะ R
ไม่ยากไม่ยาก R U
U E R
E อ่า ในท่าที่หนึ่ง เนาะ
R U E
นะคะต่อไปท่าที่สองนะคะก็คือจะเป็นอ่า
ค่ะ
เม้มปาก
เม้มปาก
อืม
อืม
เม้มแน่นๆ
ค่ะ
สักประมาณหนึ่งถึงสองวินาทีแล้วก็ปล่อย
อืมเม้มเฉยๆนะคะไม่ต้องออกเสียงอะไรเลยนะคะ
เม้ม อ่าไม่ต้องเสียงค่ะเม้ม
อืม
แน่นๆแล้วก็ปล่อยค่ะนับเป็นหนึ่งครั้งอ่า
อืม
เม้ม
อืม
สองอ่าอีกสักสองทีเม้ม อ่าอีกทีนึงค่ะ
<laughs>
โอเค
ผ่านไหมคะอาจารย์ <laughs> ค่ะ
ผ่านเลยค่ะคุณหมอ <laughs> โอเคแล้วก็ท่าอีกท่าหนึ่งเนาะท่าสุดท้ายก็คือเปาะปากค่ะ
ค่ะ เปาะปาก
แบบ อ่า
อ่าที่เล่นกับเด็กๆอ่า
ให้มีเสียงออกมาใช่ใช่เปาะได้เลยอ่าเดี๋ยวเราทำพร้อมกันเนาะ
อันอันอันเมื่อกี้นี่เมมนี่ยังเท่าไหร่เนี่ยคะจะลืมถาม
เมมสิบครั้งเหมือนกันใช่สามเซตเหมือนกันค่ะนะ
สิบครั้งเหมือนกันแล้วก็สามเซตเหมือนกันโอเค เปาะนี่อะ
เปาะกัน
ที่คนทำได้เนาะ
ถ้าทุกคน
นะทำได้ทุกคนนะ
อ่า
อ่า
หนึ่ง
นี่คือหนึ่งไปเลยนะแล้วก็ไม่ต้องแบบนานๆแล้วค่อยแบบนับหนึ่งสองสามแล้วค่อยออกมาไม่ใช่
หนึ่งไปเลยค่ะ ไม่ต้องไม่ต้อง เปาะเลย
หนึ่งได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่แต่อาจจะออกแรงนิดนึง
อ๋อออกแรงต้องออกแรง
อ่าใช่ค่ะหนึ่ง
อ่า
สอง ค่ะสามโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ได้ค่ะ
อ่านะคะ
โอเคอันนี้จะเป็นในเรื่องของออกกำลังกล้ามเนื้อปากเนาะแล้วก็กระพุ้งแก้มอะไรเงี้ยค่ะโดยรวมไม่ยากไม่ยาก
เอาไม่ยากเนาะอ๋อตรงเมื่อกี้ที่เป็นกระพุ้งแก้ม
มันก็ได้ออกแรงไปด้วยอ้าว
อืม จริงๆแล้วเนี่ยมันแอบจะคล้ายๆกับท่าแบบวอร์มนักร้องอะใช่ไหม
อืม ใช่ ก็คล้ายๆกัน
แต่คุณครูสอนร้องเพลงอะโค้ชของร้องเพลงก็จะ
อ่า
พาให้ทำแบบคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่ประมาณนี้ค่ะ
เพื่อให้กล้ามเนื้อในช่องปากอืม
มันได้มันได้เคลื่อนไหวแล้วก็อาจจะให้เพิ่มกำลังแรงมากขึ้น
อ่า
นะโอเคต่อไปจะเป็นในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นบ้าง
กล้ามเนื้อลิ้น
ที่คุณหมอแจ้งไปเนาะว่าลิ้นเนี่ยก็เป็นส่วนที่สำคัญในเรื่องของการกลืนนะคะก็คือลิ้นก็เอามีฝากสามท่าเหมือนกันนะคะท่าแรกเนาะอาจจะแลบลิ้นออกมาค่ะแล้วก็กระดกกระดกขึ้น
ค่ะ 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 แลบลิ้นออกมาแล้วกระดกขึ้น
ใช่
โอ้โห
ลองลองดูไหมคะคุณหมอ
ได้นะคะ ต้องเอียงไหมคะ กล้องจะเห็นไหมแลบลิ้นออกมา
โอเค แลบลิ้นออกมาอ่า
เออ
ใช่นับเป็นหนึ่ง
ถูกไหมเนี่ย
ขึ้นนิดนึงโอเค
คือแค่มันแตะฟันไหมหรือไม่ต้อง
อาจจะออกออกมานอกปากนิดนึง
ออกมานอกปาก
แล้วก็
แล้วลิ้นสั้นอะ
นิดนึงได้ได้อยู่โอเคค่ะอย่างนี้นะ
เออเอาคือเกร็ง
เกรงนิดนึงใช่เพื่อจะได้เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อลิ้น <laughs> เพิ่มการเคลื่อนไหวไปด้วยค่ะ
อ๋อเจ็บตึงอยู่นะเนี่ย อืม อืม เข้าใจละ
โอเคประมาณนี้
ยื่นออกมาแล้วก็กระดกขึ้น คือเป็นการเกร็ง
ใช่อึ๊บขึ้นมาใช่ค่ะ
เออ
สอง
อืม
จ้ะสาม
เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยเหมือนกันอึ๊บสี่
เพราะมันเหมือนเกร็งมาตรงนี้เลยนะรู้สึกว่าตรง
ใช่ใช
คุณผู้ชมค่ะ
่
รู้สึกว่าตรงนี้เกร็งเลยอะ
อืม
ตรงเนี้ยค่ะ
ถือว่าได้ออกกำลังกล้ามเนื้อแล้วค่ะ
อืม
โอเค
อาจจะต้องพึ่งโบท็อกซ์แล้วนะ <laughs> รู้สึกว่าตึงตรงเนี้ย
<laughs> เพิ่มนิดนึง
ออกตรงนี้บ่อยๆ อ่าอันนี้เป็นอีกท่า
ใช่ อีกท่าหนึ่ง
ท่าที่ท่าแรกใช่ไหมคะสำหรับลิ้น
ท่าแรกค่ะต่อมาใช่สำหรับลิ้นต่อไปท่าที่สองนะคะก็คือเอาลิ้นเลียรอบริมฝีปากเลย
ค่ะ อ๋อ
ค่ะคุณหมองี้
ช้าช้า
นะคะวนวนครบหนึ่งรอบนับเป็นหนึ่งครั้ง
เรื่องเอายาก
อ่า
พอตั้งใจจะทำแล้วมันจะสั่งยากนะคะ
ใช่ใช่ต้องค่อยๆออกมาอ่า
ช้าช้าคือต้องช้าช้าประเด็นคือช้าช้า
ใช่ ค่ะช้าๆวนให้ครบรอบนะ
ต้อง
อ่า
ฉันตั้งใจมาก
<laughs> นั่นแหละค่ะนับเป็นหนึ่งนะเดี๋ยวคุณหมอลองอีกสักหนึ่งรอบ
อืมนะคะ ได้ค่ะก็คืออย่างนี้
อ่า
ท้อย อืม
อ่า
แล้วก็เคาะ
ลงมาเอาโอเค
อืม โอเค
ประมาณนี้
มันมันเกร็งนะ
ใช
มันไม่เหมือน่ชิวๆนะ มันไม่ใช่ชิวๆอืม
ใช่อันนี้มันก็จะช่วยเพิ่มการเคลื่อนไหวของลิ้นได้นะคะแล้วก็ท่าสุดท้ายเนาะก็คือเอาลิ้นนะคะดันไปที่กระพุ้งแก้ม
ค่ะ ค่ะ เอาลิ้นกับพริกกับพุงแก้มอือฮึ
อืมซ้ายและขวาสลับกันใช่
อ่ะอันนี้ง่าย แต่ก็เหนื่อยนะ เพราะมัน
ใช่ก็ต้องออกแรงเหมือนกัน
<laughs> ช่วงนี้แก้มเยอะ ช่วงนี้แก้มเยอะ มันสู้
อืมค่ะข้างหนึ่งนับเป็นหนึ่งสองค่ะอ่าคุณหมอต่อเลยสาม
อืม อ
สี่อย่างเงี้ยค่ะวนไปซึ่งเหมือนเดิมทุกท่าก็คือสิบครั้งนะคะ
ืม อืม อืม รู้สึกถึง
อืม
ใต้ลิ้นค่ะมันตึงเพราะว่ามันสู้กับกระพุ้งแก้ม
อืม ใช่ค่ะ
ตึงไอ้ตึงไอ้ใต้ลิ้นมาก
ใช่
โอ้อันนี้ดีดีดี
ตัวนี้ก็คือจะช่วยเพิ่มกำลังของลิ้นให้ด้วยนะคะ
อืมอืมจะช่วยเรื่องของการกลืน
โอเค ต่อไปนะคะ นอกเหนือของเรื่องของการเคลื่อนไหวลิ้นและกำลังลิ้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็จะเพิ่มกำลังของโคนลิ้นกันเหมือนที่คุณหมอพูดไปในเทปที่แล้วเนาะว่า
โคนลิ้นค่ะ ค่ะ
เรื่องของการกลืนเนี่ยโคนลิ้นก็เป็นส่วนสำคัญนะคะ
ค่ะ
ท่านี้อาจจะยากนิดนึงเนาะนะคะ เราแลบลิ้นออกมาค่ะ
ค่ะ
แล้วกัดเอาฟันกัด
ค่ะ
แล้วเรากลืนน้ำลายลงไป
โอ้โห
ลองดูค่ะคุณหมอ
ก็เรียกคุณ อื
อ่าเราเป็นหนึ่งที
ม ก็คือ
อึ๊บ
อือหือ
อ่า เป็นสองที
อือหือโอเคค่ะอ่า
ประมาณนี้สักสามครั้งก็พอเดี๋ยวเหนื่อยเนาะ
โอเคค่ะค่ะ
นะคะ ก็คือทำเหมือนกันสิบครั้งนะคะ
ค่ะ
ต่อไปอ่านอกเหนือจากเรื่องของลิ้นแล้วนะคะเรายังจะมีกล้ามเนื้อที่เป็นคอหอยเนาะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะอาจจะต้องหาอุปกรณ์เพิ่มอุปกรณ์มานิดนึงนะคะ
อุปกรณ์อ่า
ก็คือเป็นลูกบอลค่ะ
ค่ะ
ขนาดขนาดประมาณนี้เนาะ ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสามสิบเซนติเมตรนะคะ
ค่ะ
หรือถ้าไม่มีอุปกรณ์นะคะ ใช้เป็นกำกำปั้นเราก็ได้ค่ะ กำปั้นเราก็วางไว้ที่ตรงนี้แล้วก็กดลง
อืม
ก็ได้ค่ะ
อืม อื
อ่า
ม
ประมาณนี้ โอเค คุณหมอลองดูไหม
อืม ก็คือเอาวันนี้ยัดเข้าไปแล้วก็เก่งไว้ประมาณเท่าไหร่คะ
ใช่จะมี จะมีเกรงไว้ค่ะ สามสิบวินาที
สามสิบวินาที
กด ใช่กด
หนึ่งสองถึงถึงสามสิบโอเคถ้าไม่สะดวกก็สามารถใช้เป็นกำปั้นได้โอเค
ใช่ปึ๊บ ใช้เป็นกำปั้นก็ได้ค่ะแล้วก็นอกเหนือจากกดค้างไว้ เราอาจจะทำสลับ ก็คือไว้ตรงนี้เราก็กดลง นับเป็นหนึ่ง
อ่า
นะคะ กดลง สองค่ะ สาม สี่ ประมาณนี้นะคะ
โอ้โห
สามสิบครั้งเหมือนกัน
สิบสิบครั้งเหมือนกัน
ใช่
โหเรียกว่าวันนี้ได้ท่ามากมายที่จะไปต้องทำกันบ้านค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
คิดว่านอกจากบ้านที่มีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายแล้วเราที่กำลังจะก้าวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุเราก็จะต้องไปฝึกเหมือนกันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ใช่ ค่ะ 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 ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือสาระความรู้ที่นำมาฝากกันในรายการในวันนี้นะคะแต่แน่นอนค่ะสาระความรู้เกี่ยวกับสุขภาพจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาเป็นประจำนะคะแต่วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะจุ๊บจิ้มและอาจารย์ลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ